ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สิบห้าตุลาคมหกแปดลาวพัฒนาออก ห้าสองเก้า หนึ่งห้าสอง ครับเด็กล่างก็ออกเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยอง งวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง จับคู่หลุดนะครับเนาะ นี่นะครับ วันพุธที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูดสามกับหนึ่ง มาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเจ็ดหนึ่งพี่น้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ออกเก้าหนึ่งนะครับ สามสองสามสองห้าสาม ฮะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดเด็กพอแต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่เด่น สี่เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสองนะครับ ครับเลขสามตัวพี่น้อง แปดเจ็ดสอง เก้าสี่เจ็ดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับ สี่เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะพี่น้องเนาะ ครับเน้นสี่เจ็ดกับเจ็ดสอง ครับมักสอบไปได้กับพิจารณามึงนะพี่น้องเนาะเลขสี่หางปอหลายที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม